จริงๆแล้วนะคะเราอาจจะไม่ได้เห็นอีดาฮีในบทวอนมีโฮทายาทมหาเศรษฐีที่จับพลัดจับผลูต้องไปเป็นครูสอนจริยธรรมที่เกาะเชจู แล้วก็โดนปีศาจตามราวีไม่หยุดไม่หย่อนโชคดีที่เธอได้ผ่านชายหนุ่มสุดลึกลับตามมาช่วยเหลือตลอดตลอด บทนี้เนี่ยจริงๆแล้วถูกเสนอให้กับซอเยจีค่ะเป็นคนแรกแล้วเธอก็ตอบตกลงแล้ว แต่เนื่องจากข่าวเรื่องที่เธอเป็นแฟนกับคิมจองฮยอนหลุดออกมา ก็เลยทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจปฏิเสธบทในเรื่องนี้ และบทนี้ก็ยังไม่ใช่ของอีดาฮีอยู่ดีนะ เพราะว่าทีมผู้ผลิตเขาได้เสนอบทนี้ให้กับฮันโซฮีก่อน แต่ฮันโซฮีก็ปฏิเสธไปในที่สุดบทนี้ก็เลยตกเป็นของอีดาฮี แล้วเธอก็ทำได้ดีมากนะ ยังกระเดินออกมาจากเว็บตูนเลย ชาวเน็ตเกาหลีนะก็เทใจให้นะคะ บอกว่าเธอแสดงได้ดีแล้วก็เหมาะกับ character วอนมีโฮนี้มากๆ ใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ ขอบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะว่าคิมนัมกิลเนี่ยเท่สุดๆ ชาอึนอูนี่หล่อสัสๆแล้วก็อีดาฮีนะคะ สวยมากๆ แล้วมันก็สนุกมากๆๆๆๆกอไก่ล้านตัว